ละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับสักครู่หนึ่งครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของ ตราสาร ESG Bond นะครับหรือว่า ตัวอักษรย่อก็ย่อมาจาก Environmental Social and Government นะครับซึ่งมีอัตราการเติบโตเป็น2เท่าเลยทีเดียวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับจะไปทำความรู้จักกันว่าเป็นอย่างไรบ้างพูดคุยกับคุณสิรินาถอมรธรรมผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์สมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันเป็นกระปุกออมสินต่อยอดการออมแล้วก็รถออมสินให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือก จากผู้โชคดีโดยใช้การสุ่มจากคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อสรรหารายชื่อผู้โชคดีแล้วก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับในทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่าน เพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับมาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนนะครับขอเชิญชวนร่วมอบรม ในหลักสูตรกลยุทธ์โปรโมทสินค้าผ่าน Live Commerce อย่างมืออาชีพนะครับซึ่งจะเป็นการอบรมในระบบออนไลน์ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 29 มีนาคมนี้นะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนนะครับขอเชิญชวนร่วมอบรมในหลักสูตร กลยุทธ์โปรโมทสินค้าผ่าน Live Commerce อย่างมืออาชีพนะครับซึ่งจะเป็นการอบรมแบบออนไลน์โดยการอบรมดังกล่าวจะมีขึ้น ระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึงวันที่ 29 มีนาคมนี้นะครับนี่เป็นข้อมูลครับ ส่วนคำถามนะครับเราถามท่านผู้ฟังว่าการอบรม กลยุทธ์โปรโมทสินค้าผ่าน Live Commerce อย่างมืออาชีพซึ่งเป็นการอบรมในรูปแบบออนไลน์ภายใต้ความร่วมมือระหว่างธนาคารออมสินกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนนั้นนะครับ คำถามคือการอบรมดังกล่าวเนี่ยจะมีขึ้นระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังครับธนาคารออมสินได้ออกมาตรการชะลอการดำเนินการทางกฎหมายกับลูกค้า ที่เป็น NPL นะครับ เพื่อช่วยไม่ให้ลูกค้าต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคดีความและยังเป็นการขับเคลื่อนนโยบายของภาครัฐในการให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับซึ่งมาตรการนี้ จัดทำขึ้นสำหรับลูกค้าที่เป็น NPL ก่อนวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับซึ่งจะเป็นลูกค้า สินเชื่อ 4 ประเภทด้วยการประกอบไปด้วยประเภทที่ 1 คือสินเชื่อบุคคลหรือว่ารายย่อย ประเภทที่ 2 เป็นสินเชื่อประชาชนผู้มีรายได้น้อยแล้วก็สินเชื่อประเภทที่ 3 สินเชื่อครูและบุคลากรทางการศึกษาแล้วก็สุดท้ายครับสินเชื่อธุรกิจ SME นะครับที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน 20 ล้านบาทซึ่งธนาคารก็จะทำการชะลอการฟ้องคดีต่อศาลเอาไว้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ และก็รวมไปถึงลูกค้าที่มีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความในชั้นศาลด้วยแล้วก็จะมีการผ่อนชำระ และมีการผ่อนชำระดีอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเริ่มที่จะมีปัญหาเรื่องการค้างชำระในช่วงระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2563 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับลูกค้าในกลุ่มนี้ธนาคารก็จะชะลอการดำเนินการทางกฎหมายเอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ธนาคารขอแนะนำให้ลูกค้าที่ประสบปัญหาดังกล่าวได้โปรดติดต่อกับธนาคารออมสินที่เป็นสาขาเจ้าของบัญชีสินเชื่อของท่านนะครับภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นี้นะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ 16 มีนาคม 2565 นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ เปิดโอกาสให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเข้าพบนะครับเพื่อเป็นการหารือความร่วมมือด้านการคมนาคมขนส่งและก็เป็นการสร้างโอกาสการค้าการลงทุนระหว่าง2ประเทศ ซึ่งได้มีการหารือในประเด็นที่เกี่ยวกับความร่วมมือด้านการคมนาคมขนส่งดังต่อไปนี้นะครับประการที่ 1 การพัฒนาการคมนาคมขนส่งทางบกโดยกระทรวงคมนาคมพร้อมที่จะดำเนินการทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางถนน เพื่อ เชื่อมโยงการขนส่งทั้งขนส่งผู้โดยสารและส่งของสินค้าระหว่างไทยประเทศลาวและเวียดนามนะครับทั้งการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 หรือบึงกาฬบริคำไซ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 6 อยู่ที่อุบลราชธานีกับสารวันนะครับและก็โครงการ สร้างศูนย์การขนส่งชายแดนนครพนม นี่เป็นประการที่1นะครับประการที่2ครับเป็นการส่งเสริมการเดินเรือชายฝั่งหรือว่า coastal shipping ระหว่างไทยกัมพูชาและเวียดนามนะครับซึ่งฝ่ายเวียดนามเนี่ยมีความประสงค์จะให้มีการขยายเส้นทางการเดินเรือจากเกาะฟูกวกในประเทศเวียดนามมาถึงกรุงเทพมหานครซึ่งประเทศไทยกัมพูชาและเวียดนามได้มีการจัดตั้งคณะทำงานร่วม3ฝ่ายขึ้นมานะครับเพื่อทำการศึกษาความเป็นไปได้และความเหมาะสมของการเดินเรือชายฝั่งพร้อมกับจะมีการผลักดันเพื่อให้เกิดการพัฒนาเส้นทางการเดินเรืออย่างเป็นรูปธรรมด้วยนะครับ ประการที่3ครับเป็นความร่วมมือด้านการบินซึ่งได้มีการเสนอขอเพิ่มจำนวนเที่ยวบินที่จะทำการบินมายังประเทศไทยเพื่อรองรับการท่องเที่ยวซึ่งมีแนวโน้มว่าจะขยายตัวสูงขึ้นซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ นายถนอมรัตนเศรษฐ์ผู้ช่วยผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้เป็นผู้แทนของรฟม.ในการเข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการโดดเด่นประจำปี 2563 ถึง 2564 นะครับโดยรฟม.ได้รับการคัดเลือก ด้วยเกณฑ์การประเมินชั้นสูงจากสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของทางราชการนะครับ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้ทำพิธีรับโล่ประกาศเกียรติคุณซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงาน ต่างๆจำนวน 34 หน่วยนะครับที่เป็นหน่วยงานศูนย์ข้อมูลข่าวสารโดดเด่นประจำปี 2563 ถึง 2564 จากทั่วประเทศด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของ ESG Bond Environmental Social and Government ซึ่งมีอัตราการเติบโตที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ESG ที่ว่านี่คืออะไรพูดคุยกับคุณศิรินาถอมรธรรมผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์ สมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณศิรินาถครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพิรพัฒน์และท่านผู้ฟังค่ะ
ครับ ครับผมไม่รู้อะไรเลยนะฮะขอความรู้เลยเบื้องต้นคุณศิรินาถ ESG Bond นี่คืออะไรฮะ
ค่ะถ้าโดยตัวย่อมาแล้วนะคะ
ฮะ
มันก็คือ Environment Social and
อ่า อ่าครับ
Governance Bond นะคะ ก็คือจะเป็นตราสารหนี้ประเภทหนึ่งที่มีวัตถุประสงค์ในการที่จะต้องนำเงินที่ได้จากการออกตราสารหนี้เหล่านี้นะคะ
ครับ
ไปใช้ในโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมสังคมและชุมชนค่ะ
อ่า ครับ
ก็คือมันขอบสโคปค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นมันจะสามารถใช้ได้หลายโครงการมากไม่ว่าจะเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ
ใช่ อืม
หรือว่าการปล่อย อะไรก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือเพื่อสังคมอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะฮะ
เพื่อไปทำโครงการต่างๆ สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับผู้มีรายได้น้อยนะคะหรือไปสร้างบ้านพักอาศัยในต่างประเทศจะเห็นว่าเขาไปสร้าง
ครับ
ทัณฑสถาน ปรับปรุงทัณฑสถานก็คือแม้แต่ผู้คุมขังเขาก็คำนึงถึงความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ
อืม อืม
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นโครงการมันจะค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในจำง่ายๆว่าโครงการอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับสิ่งแวดล้อม สังคมและชุมชน
ครับ
ออก ESG Bond ได้เลยค่ะ
อ๋อครับแหมมันมีคำว่า governmental อยู่ด้วยเนี่ยอันนี้น่าสนใจฮะ
Governance ค่ะ ไม่ใช่ governmental
governance อ๋อ governance นะฮะโอเค
governance ค่ะค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา ใครกลุ่มไหนที่ควรจะให้ความสนใจกับบอลลักษณะแบบนี้ฮะ
คือจริงๆทั้งในอย่างในบ้านเราเนี่ยจะเห็นว่าทั้งภาครัฐและเอกชนใช้ได้ออกบอนด์ประเภทนี้ได้นะคะ
อ่าครับ
อย่าง2 ปีที่แล้วรัฐบาลก็เป็นคนออก
อ๋อ
sustainable bond นะคะก็คือเป็นการออกเงินตรงนี้เพื่อมาใช้จ่ายในโครงการที่เอามาช่วยเหลือหรือบรรเทาผู้ประสบภัย
ครับ
หรือฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ
ครับ ก็ทำมาแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ทำมาแล้วค่ะภาคทั้งภาครัฐก็ทำได้ภาคเอกชน
อ๋อ
ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเอกชนเนี่ยออกมาตั้งแต่ปี 2518 และจำนวนรายของภาคเอกชนก็คือเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืมครับ ครับ
เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็กระจายในหลายๆ sector แล้วจากเดิมเนี่ยอาจจะกระจุกอยู่เริ่มแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น sector พลังงาน renewable นะคะพลังงานหมุนเวียนอย่างเงี้ยเขาก็แทนที่จะไป
อ่า ครับ
สร้างหรือผลิตพลังงานไฟฟ้า
อืม
จากน้ำมันเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นการฟาร์มโซลาร์ฟาร์มเงี้ยค่ะ หรือจากกังหันลม
อืม
พวกนี้ก็คือจะ วิธีการได้มาซึ่งไฟฟ้าก็จะเปลี่ยนไปแทนที่จะไปเผาไหม้ฟอสซิลนะคะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็เป็นการใช้จากพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานลมก็จะไม่เกิด
ครับ
มลภาวะเหมือนเดิมนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ปัจจุบันหลังๆมาก็เริ่มมีภาคเอกชนหลายๆหลายๆ sector มากขึ้นที่สามารถออก ESG bond แล้วก็ไปผนวกกับ ลักษณะรูปแบบการดำเนินโครงการของบริษัทนะคะ
ครับ
เช่นอาจจะระดมเงินทุนเพื่อไปปล่อยสินเชื่อให้กับเกษตรกรรายย่อยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเกษตรกรก็จะได้
อืม
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น social bond หรือการเคหะก็ออก
อืม
bond เป็น social bond เหมือนกันเพื่อไปสร้างที่พักอาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะคะ
อืม
หรือบริษัท ที่เขาออกบอลมาเพื่อเอาไป เพิ่มการกำกับดูแล
ครับ
การประมงอะค่ะเพื่อให้มันได้มาตรฐานสากลมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ลดการ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะคะมนุษย์อะค่ะค้าแรงงานมนุษย์
อ๋อค้ามนุษย์ฮะอืม
อย่างเงี้ย
ฮะฮะ
ใช่
หลากหลายเลยโอ้โห
ก็หลากหลายธุรกิจใช่ค่ะ
โอ้อย่างนี้ถ้าใครสนใจอยากจะลงทุนก็ต้องไปศึกษาดูด้วยละเอียดพอสมควรนะฮะ
เพราะฉะนั้น คือจริงๆเข้ามาที่เว็บไซต์ไทย BMA นะคะ
ฮะ
เราจะมีหน้าลิงก์ที่สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยว่า ESG Bond ตอนนี้มีออกโดยบริษัทไหนบ้างนะคะ
ครับ
และสามารถคลิกเข้าไปดูได้ว่าวัตถุประสงค์การใช้เงินของเขาเนี่ยตรงตามที่เราต้องการจะสนับสนุนส่งเสริมหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะได้เลือกลงทุนได้
อืม
ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการนะคะ
อืม ครับโอ้โหก็มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงมีคำแนะนำไหมคุณศิรินาถว่าเกิดใครสนใจบรรดาพี่ๆทั้งหลายที่พอจะมีตรงมีตังอะไรอยู่บ้างหรือว่าคนที่เป้าเป็นอะไรนะฮะกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าสามารถเข้าไปซื้อบอลได้เนี่ยควรจะเป็นใครเป็นสถาบันการเงินหรือว่าเป็นอะไรฮะ
เริ่มมีหลากหลายมากขึ้นนะคะเดิมทีอาจจะเป็นแค่สถาบันการเงิน
อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่านักลงทุนรายย่อยนักลงทุนทั่วไปอาจจะยังไม่รู้จักนะคะแต่หลังๆเนี่ยมันเริ่มเปิดขายให้กับนักลงทุนรายใหญ่เพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเข้าไปดูนิดนึงว่าโดยปกติแล้วเนี่ยการเสนอขายหุ้นกู้มันก็คือจะจำกัดกลุ่มนักลงทุน
อืม
จะระบุเลยว่ารุ่นนี้สำหรับนักลงทุนสถาบัน
ฮะ
หรือรุ่นนี้เป็นการขายให้กับนักลงทุนรายใหญ่หรือนักลงทุนทั่วไปนะคะ
ครับ
ก็ต้องเข้าไปดูอีกทีหนึ่งว่าเสนอขายนักลงทุนกลุ่มไหนแล้ว ผู้ลงทุน มีคุณสมบัติตรงตามนั้นหรือเปล่า
อืม
นะคะ
ครับครับก็จะได้รู้ว่าตรงไม่ตรงอะไรยังไงผลตอบแทนแหละฮะคุณศิรินาถฮะ
ใช่ ผลตอบแทนก็คือ จากการศึกษาที่ผ่านมาในต่างประเทศนะคะเพราะว่าบ้านเราอาจจะยัง
ครับ
sample ไม่พอที่จะศึกษาก็ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะบางประเทศอาจจะคูปองที่ของ
อืม
ESG Bond เหล่านี้อาจจะต่ำกว่าคูปองปกติเล็กน้อย
อ่าฮะ
เนื่องจากว่าเป็นการเอื้อหรือสนับสนุนให้กับบริษัทเอกชนหรือรัฐบาลทั่วไปตรงนี้เพื่อนำเงินไปใช้ในโครงการที่เป็นประโยชน์กับทั้งสังคมและชุมชนนะคะเพราะฉะนั้นคูปองอาจจะต่ำลงนิดนึง
ครับ ครับ อืม
แต่ในบ้านเราอาจจะยังไม่เห็นว่าแตกต่างกันนะคะก็คือคูปองเนี่ย
อืม
พอๆกันกับ หุ้นกู้หรือตราสารหนี้ปกติที่คุณสมบัติเดียวกันรุ่นอายุเดียวกันนะคะไม่แตกต่างค่ะ
ครับ ไม่แตกต่างกันอืม
ทีนี้ก็จะได้สองเด้งใช่ได้ผลตอบแทนและยังได้ช่วยเหลือสังคมด้วย
ครับ
สังคมซึ่งก็คือเป็นสังคมที่เราอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นผลประโยชน์โดยรวมที่สังคมดีขึ้นเราก็นักทุนที่อยู่ในสังคมนั้นก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเหมือนกัน
ฮะฮะ อ๋อครับก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจก็ลองเข้าไปดูข้อมูลตรงนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับแนวโน้มเป็นยังไงฮะจากนี้ไปคุณศิรินาถฮะ
นะคะ ใช่ค่ะ ทั้งทั่วโลกและของไทยก็คาดการณ์ว่าน่าจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ
อย่างของคาดการณ์ที่ทางอาทิตย์ที่แล้วเรามีจัดสัมมนาเขาก็คาดการณ์ว่าปีนี้น่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 1.5 ล้านล้านเหรียญนะคะขึ้นมาจากปีที่แล้วประมาณ
อืม
50% นะคะซึ่งก็ส่วนของไทยเองเนี่ยแนวโน้มก็น่าจะเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะทางภาคเอกชนมูลค่าการออกอาจจะที่ผ่านมาอาจจะสู้ของภาครัฐไม่ได้เพราะภาครัฐออกไซส์หนึ่งก็ใหญ่ใช่ไหมคะแต่จำนวนรายของภาคเอกชนเนี้ยเริ่มมีมากขึ้นมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ อืม
ปีที่แล้วภาคเอกชนอยู่ที่ประมาณ11 รายนะคะจาก2ราย3รายจากปีแรกๆเลย
ครับ
4-5 ปีที่แล้วตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าเพิ่มขึ้นมาเป็น11รายแล้วก็ outstanding หรือมูลค่าคงค้างก็รวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ
ครับ
300,000 ล้านแล้วค่ะ
โอ้
สามารถที่นักทุนจะสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้นะคะ
ฮะฮะฮะ โอ้ครับอย่างนี้ก็อืม
เพราะฉะนั้นแนวโน้มก็ น่าจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับเอาน่าติดตามกันนะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ลองดูกันแล้วกันส่วนแนวโน้มน่าจะเป็นเรื่องดีอันนี้มันเป็นมีนัยยะอะไรในเชิงสังคมไหมฮะคุณศิรินาถครับว่าทำไมแนวโน้มมันถึงคนสนใจขึ้นเนี่ย
น่า ค่ะ น่าจะสะท้อน concern ของทั้งผู้ออกและนักลงทุนที่เห็นความสำคัญของสังคมและชุมชนซึ่งสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกว่ามันจะกลับมาหาตัวเรา
ฮะ ครับ
นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่เห็นนะคะว่าหลังจากโควิดปุ๊บเนี่ย มูลค่าการออกทั่วโลกและของไทยเนี่ยมันเร่งตัวสูงขึ้นตั้งแต่ปี 2020 แล้วก็
อืม
2021 นะคะ
ครับ
ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เร่งให้นักลงทุนทั่วโลกและของไทยเห็นความสำคัญของการอยู่ร่วมกันของตลาดทุนแล้วก็สังคมนะคะ
ครับ ครับ แสดงว่ามนุษย์ก็เริ่มหันมาใส่ใจเรื่องพวกนี้มากขึ้นเยอะนะฮะ
ค่ะใช่เพราะไม่งั้นมันไม่ยั่งยืนแน่ๆเลย
แหมมีคำว่า sustainability เกิดขึ้นนี่แบบน่าสนใจมากไอ้ประโยคเหล่านี้หรือเปล่าที่ทำให้ผู้คนเนี่ยหันมา
อืม
ดู กองทุนพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างมันมี social bond ใช่ไหมคะก็คือเพื่อสังคมแล้วก็
ใช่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 
green bond อันนี้คือเพื่อสิ่งแวดล้อมใช่ค่ะแล้วก็กำลังจะมีตัวใหม่ไม่ใช่กำลังจะมี
Green Bond อืม ครับ มีแล้วเหรอ
คือต่างประเทศมีออกแล้วเขาออก
อ๋อ
blue bond นะคะคือตราสารหนี้สีฟ้า
อะไรนะฮะ สีอ๋อบลูนะฮะ ครับครับครับ
blue bond ใช่ค่ะ ก็คือเป็น subset ของ green bond นั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล
อือหือ อ๋อฮะ
เลยเป็นสีฟ้าไงค่ะ <laughs> ใช่
โอ้โหเข้าใจแล้วแหมแต่แสดงว่าคนที่เข้าไปจะลงทุนลักษณะแบบนี้เขาก็ต้องส่วนหนึ่งต้องมีใจ
ก็
รักแล้วก็ชื่นชมในธรรมชาติอยู่สิครับเนี่ยใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ก็ส่วนหนึ่งอาจจะอย่างนั้นด้วยนะคะ
อ่าฮะ
อย่างอาจจะเป็นนักลงทุนที่ภูมิลำเนาเดิมอาจจะอยู่ติดทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน
ครับ
เริ่มเห็น concern มากกว่านักลงทุนอื่นรายอื่นที่อาจจะไม่ได้อยู่ติดทะเลนะคะเขาก็จะมาอาจจะมีแรงจูงใจเป็นพิเศษที่จะมาลงทุนใน
อืม ครับ
blue bond เหล่านี้นะคะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าทั่วๆไปแล้วอย่าง green bond เนี้ยก็เริ่มนักลงทุนให้ความสนใจมากนะคะพอขายออกมาเสนอขายไม่นานก็หมดนะคะเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าแนวโน้มเหล่านี้มันเริ่มมีชัดเจนมากขึ้นในกลุ่มนักลงทุนแล้วก็ผู้ออกด้วย
อืม ครับ อืมครับน่าสนใจนะครับเอาละครับก็ใครสนใจคุณศรีนาถมีคำแนะนำไหมครับว่าอยากจะเริ่มต้นตรงไหนดีอะไรยังไงฮะ
ค่ะ ก็ยังไงคือ ยังต้องดูอันดับเครดิตเป็นสำคัญนะคะคูปองแล้วก็อันดับเครดิตดูว่าเรารับความเสี่ยงได้ที่อันดับเครดิตนั้นหรือเปล่าแล้วก็เข้าไปเลือกลงทุนได้เลยแล้วก็อันนึงที่อยากจะแนะนำนิดนึงคือเข้าไปดูวิธีการกำกับดูแล
ครับ ครับ อืม
ของผู้ออกนะคะว่าที่เขาบอกว่าเป็น green bond เอาไปใช้ในโครงการเหล่านั้นน่ะ
ครับ
เขามี external reviewer ไหมหรือมีบุคคลที่3ที่จะมาช่วยตรวจสอบไหมนะคะอันนี้ก็คือเพื่อช่วย
อืม
นักลงทุนในการติดตามโครงการนั้นนะคะว่าเขาสามารถนำไปใช้ในโครงการเพื่อเป็นประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมจริงๆ
ครับ
นะคะ อันนี้ก็อาจจะได้เพิ่มความเชื่อมั่นแล้วก็เหมือนกับช่วยพัฒนาสังคมหรือผู้พัฒนาผู้ออกให้นำเงินไปใช้ในวัตถุประสงค์ในกรีนในโซเชียลหรืออะไรก็ตามที่คุณบอก
อ๋อ ครับ
จริงๆนะคะ
ครับได้ครับ
เพื่อได้จะได้บรรลุผลจริงๆนะคะ
เอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบคุณมากนะครับศิรินาถครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
กับคุณศิรินาถอมรธรรมนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์ สมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับก็คุยกันตรงนี้ท่านผู้ฟังครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนและก็เข้าใจตรงกันนะครับเรื่องของ ESG Bond นะครับในช่วง รู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับกลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมเฉลยคำถามที่ ถามท่านผู้ฟังนะครับว่า ธนาคารออมสินร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนนะครับขอเชิญชวน อบรมหลักสูตรกลยุทธ์โปรโมทสินค้าผ่าน Live Commerce อย่างมืออาชีพนะครับซึ่งการอบรมในครั้งนี้ก็เป็นการอบรมในระบบออนไลน์นะครับ คำถามคือการอบรมดังกล่าวจะมีขึ้นระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่คำตอบคือตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม 2565 นี้นะครับก็คือวันอังคารหน้า ไปจนถึงวันที่ 29 มีนาคมก็คือวันอังคารถัดไปนะครับอังคารสุดท้ายของเดือน 22 ถึง 29 มีนาคมใครสนใจก็เข้าไปดูคุณสมบัติได้ว่าจะสมัครได้อะไรยังไงนะครับเอาละครับนี่เป็น รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้หมดเวลานะครับผมลาท่านผู้ฟังไปก่อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้กลับมาพบกันเช่นเดิมนะครับสวัสดีครับ